สาวๆ คะ อย่าเพิ่งซื้อหูฟัง ถ้าคุณยังไม่รู้จักกับหูฟังยี่ห้อ Airpro หูฟังรุ่นใหม่ที่มีฟังก์ชัน Quick Connect เชื่อมต่อได้เร็วภายใน สาม วินาที มีระบบชาร์จไร้สาย ชาร์จได้โดยไม่ต้องเสียบสาย แบตอึดทนนาน ใส่สบายไม่อึดอัด เหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวัน และที่สำคัญ ฟรี เคสซิลิโคนเลือกได้เองกว่า สิบหก แบบ เหมาะกับตัวคุณ คุ้มค่า คุ้มราคาแน่นอนค่ะ หูฟังยี่ห้อ Airpro นะคะ มีขนาดเล็กพกพาสะดวก มีเคสให้เลือกกว่า สิบหก แบบ ชาร์จผ่าน Lightning Cable มีไมโครโฟนในตัว สามารถใช้คุยงานได้ คุยประชุมได้ ไม่ต้องพกมือถือ Airpro มาพร้อมกับระบบ Easy Connect สำหรับ iOS การเชื่อมต่อก็ง่ายนะคะ เพียงแค่เปิดฝาเคส แค่นี้มือถือของคุณก็จะเชื่อมต่อเองอัตโนมัติ และสำหรับ Android เพียงแค่เปิดเคส และเชื่อมต่อเข้ากับ Bluetooth มือถือ ตัวหูฟัง Airpro มีระบบ Gesture Control สามารถกดเปลี่ยนเพลง รับสายโทรศัพท์ได้ง่ายๆ ไม่ต้องกดที่มือถือ ใส่แล้วไม่หลุด มีเสียงชัดเจน เบสหนัก เหมาะกับการดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม หูฟังนี้ยังสามารถกันน้ำได้ในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ไฟว์ กันเหงื่อ สบายหายห่วงค่ะ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หูฟังบลูทูธยี่ห้อ Airpro ตอนนี้ทางร้านลดราคาพิเศษเหลือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมฟรี เคสเลือกได้เอง หนึ่ง แบบ ภายในเดือนนี้เท่านั้น หากสนใจคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่าง เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศค่ะ เซเว่น Homezen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราค่ะ